โรงพยาบาลรามคำแหงนะคะ รวมหัวใจผู้บริหารและทีมแพทย์ จากมือหมอสู่โรงพยาบาลเพื่อทุกคน เพื่อดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มศักยภาพด้วยหัวใจของความเป็นมืออาชีพและความอบอุ่นตลอด สามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา จัดงานพิธีเปิดโรงพยาบาลรามคำแหง สอง นะคะ และศูนย์รังสีรักษา สี่ มิติอย่างเป็นทางการ โดยการนำเทคโนโลยีนะคะ Surface Tracking ที่สามารถจับความเคลื่อนไหวของทรวงอกขณะหายใจ เพิ่มความแม่นยำในการฉายรังสีนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยในมะเร็งเต้านมและมะเร็งปอด ช่วยลดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อปกติ และลดผลข้างเคียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐานนะคะ Clinical Excellence in Oncology Service จาก เอ เอ ซี ไอ สหรัฐอเมริกา ถือเป็นศูนย์มะเร็งแห่งแรกในเอเชียแปซิฟิกนะคะ ที่ได้รับการรับรองนี้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยภายในงานนะคะ ได้รับเกียรติจากดอกเตอร์เลิศขจีกาญจนาพิทักษ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหง พร้อมด้วยนายแพทย์วิชัยศรีมนัส ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามคำแหง สอง นายแพทย์ศิริพงษ์เหลืองวาลินกุล กรรมการบริหารโรงพยาบาลรามคำแหง สอง พร้อมด้วยนักแสดงและก็เซเลบนะคะ นำโดยสาวกระแตสุภักษร คุณกีตาร์ศิริพิษนะคะ คุณเปิ้ลภารดี ที่ควงคู่มากับสามีนะคะ คุณนิวเชื้อชาติ ร่วมด้วยสาวหวานหวานอรุณภานะคะ หญิงหญิงสรุชา และสองสาวสวยจากซีรีส์นะคะ พิษรัก Poison Love จินนี่และก็เจน่านะคะ เข้าร่วมแสดงความยินดีอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันซึ่ง โรงพยาบาลรามคำแหงสองเนี่ยได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้รับความ ร่วมมือแล้วก็ จากแขกนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารของแต่ละโรงพยาบาล ชุมชนข้างเคียงผู้บริหารองค์กรรัฐ ที่อยู่ข้างเคียงกับโรงพยาบาลรามคำแหงสองจนถึงคนไข้ที่เคยใช้บริการเราทั้งโรงพยาบาลรามคำแหงสองและโรงพยาบาลรามคำแหงหนึ่งทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกภูมิใจในความเป็นหมอของเราซึ่งเราได้ประสานความเป็นหมอกับความเป็นผู้บริหารที่จะมาสร้างโรงพยาบาลโรงหนึ่งคือรามคำแหงสองของเราเนี่ยมันมีส่วนในการช่วยดูแลคนของเราในบริเวณกรุงเทพฝั่งตะวันออกในบริเวณมีนบุรีทั้งหมดเป็นความภูมิใจแล้วก็อยากจะขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาช่วยช่วยกันทำให้ เนื้อหาที่พวกเราทำในวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสออกไปแล้วก็ทำให้คนไข้หลายๆคนได้รับรู้ว่าวันนี้เนี่ยที่บริเวณกรุงเทพฝั่งตะวันออกเนี่ยเรามีโรงพยาบาลดีๆโรงพยาบาลที่ตั้งใจที่จะดูแลคนไข้ โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นคนไทยด้วยมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกาในราคาที่คนไทยสามารถเอื้อมถึงได้ทั้งหมดต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทั้งคนไข้ของเราขอบคุณทั้ง ผู้บริหารโรงพยาบาลในเครือของเราทั้งหมดนะครับ ต้องต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนครับ
ของเราเนี่ยพร้อมที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นโรคตั้งแต่เด็กแรกคลอดถึงสูงอายุนะฮะตั้งแต่โรคทางตาคอจมูก สูตินารีเวชอายุรกรรมศัลยกรรมศัลยกรรมกระดูกเรามี หมออายุรกรรมพร้อมทุกอย่างนะครับซึ่งสามารถจะดูแลท่าน แล้วก็แพทย์ของเราที่นี่จะเป็นแพทย์ที่มีสามารถดูแลด้วยมีความที่มีคุณธรรมและมีจริยธรรม
เราพูดถึงนวัตกรรมในโรงพยาบาลรามคำแหงสอง วันนี้เนี่ย ที่เด่นชัดที่สุดเนี่ยคือระบบการฉายแสงด้วยเครื่องเร่งอนุภาค ที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเครื่อง รีแนค แต่เครื่อง รีแนค ตัวที่โรงพยาบาลรามคำแหงสองมีเนี่ยไม่ใช่เครื่อง รีแนค ธรรมดา เป็นเครื่อง รีแนค เนี่ยซึ่งสามารถที่จะ ฉายแสงในระบบสี่มิติได้ คำว่าสี่มิติก็คือในกรณีที่คนไข้เป็นมะเร็งที่เต้านมซึ่งเราพบบ่อยในผู้หญิง หรือว่าเป็นมะเร็งที่ปอด เนื้องอกแถวนี้เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวตามหน้าอกตามช่องปอดที่มีผ่านการหายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวสี่มิติตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเครื่องมือล็อกเป้า เพื่อที่จะฉายแสงให้ตรงโดนก้อนเนื้องอกโดยตรง โดยที่ไม่ทำอันตรายต่อเนื้อเยื่อปอด หรือเนื้อเยื่อหัวใจ ซึ่งจะทำให้คนไข้ มีอาการข้างเคียงจากการฉายแสงน้อยที่สุด อันนี้คือความภูมิใจในเรื่องเทคโนโลยี นอกจากนี้เนี่ยที่รามคำแหงสองเนี่ยเรายังมีเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ สาม เทสลา ซึ่งในเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ โดยปกติที่เราใช้เนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า เทสลา แต่โรงพยาบาลรามคำแหงสองเนี่ยอยากจะให้มาตรฐานการรักษาของเรานั้นเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าโรงพยาบาลทั่วไป เราก็เลยยอมที่จะลงทุนติดตั้งเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ สาม เทสลา เพื่อที่จะทำให้ภาพของเราชัดเจน หรือไม่ในระบบล้างไตของเรานั้นเนี่ยในห้องล้างไตของเราเนี่ยเราใช้ระบบเป็น Double อาร์ โอ นะครับ แล้วในห้องล้างไตของเรานั้นเนี่ยเราจะมีห้องแยกสำหรับคนไข้ที่เป็นส่วนตัวนะครับทำให้คนไข้นั้นเนี่ย รู้สึกมี privacy มีความรู้สึกว่าไม่ถูกรบกวนโดยคนไข้คนอื่นทำให้การล้างไตซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ สามหรือสี่ ชั่วโมงนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกสบายใจ แล้วก็เขาอยากจะมาล้างไตในช่วง สี่ ชั่วโมงนั้นเนี่ยก็ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระหว่างที่ล้างไต ทั้งหมดเนี่ย หรือแม้กระทั่งในแผนกเด็กของเราในแผนกเด็กของเราเนี่ยนอกจากเรามีหมอเด็กซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทุกสาขาแล้วเนี่ยเรายังมีการร่วมมือกับมิกกี้มิกกี้เฮาส์ของประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นองค์ไอบริษัทที่ทำเครื่องผ้าเสื้อผ้าชั้นนำของโลกในการออกแบบห้องพักเราได้มิกกี้เฮาส์เนี่ยมาออกแบบห้องพักในวอร์ดเด็กของเราทำให้เด็กที่มารักษาที่โรงพยาบาลรามคำแหงสองเนี่ยไม่กลัวโรงพยาบาลนอกจากนี้เสื้อผ้าที่เรา ในเด็กที่แรกเกิดเนี่ยเรายังใช้เสื้อผ้าของ Mickey House จะทำให้เอ่อเป็นเสื้อผ้าที่มีความรู้สึกเนียนสบาย เพื่อทำให้เด็กที่มาคลอดกับโรงพยาบาลรามคำแหงสองของเรานั้นเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่เกิดมาในโรงพยาบาลรามคำแหงสองก็สามารถที่จะมีเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าเนื้อดีๆ มีความรู้สึกมั่นใจตั้งแต่เกิดในโรงพยาบาลรามคำแหงสองของเรา ทั้งหมดนี่ก็คงไม่สามารถพูดออกไปหมดได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยคือความตั้งใจของพวกเราที่เป็นหมอ พวกเราที่เป็นทีมผู้บริหารที่อยากจะมาร่วมกันทำให้ บริเวณกรุงเทพฝั่งตะวันออกก็คือตั้งแต่มีนบุรีหรือบางกะปิหรือหนองจอกเนี่ยเรามีโรงพยาบาลดีๆโรงหนึ่งซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ไม่แพง แล้วก็มีมาตรฐานการรักษาประจำประเทศอเมริกา เพื่อที่จะพร้อมที่จะดูแลพวกเรา ต้องขอขอบคุณพวกเรา
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทางโรงพยาบาลรามคำแหงสองนะคะแล้วก็โรงพยาบาลในเครือด้วยที่ได้เปิดอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะการรักษาดีๆที่ทันสมัยนะคะให้กับผู้ป่วยทุกคนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลรามคำแหงสองจริงๆแล้วมันก็เหมือนบ้านหลังที่สองของต้าค่ะคือมาบ่อยมากมาตั้งแต่ ยังไม่มาตั้งแต่เปิดแรกๆเลยนะคะเราก็เรารู้สึกถึงเห็นถึงทีมเชี่ยวชาญ professional นะคะของทีมแพทย์นะคะรวมถึงทีมงานต่างๆเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะเราก็เล็งเห็นว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะที่สามารถทุกคนสามารถไว้ใจแล้วก็เข้ามารักษาได้ที่นี่ค่ะ
โรงพยาบาลเนี้ยค่ะเราพยายามตั้งใจเต็มที่นะคะที่จะตอบโจทย์ทั้งไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามตั้งแต่แรกเกิดนะคะหรือว่าผู้สูงวัยนะคะแล้วก็เราพยายามจะ provide หลาย ๆ เรื่องไม่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการบริการทางด้านการแพทย์นะคะเรื่องอื่น ๆ เรื่องจิตใจอย่างที่ทางมิกกี้เฮาส์ที่เราก็พยายามตั้งใจที่จะให้เด็กแรกเกิดทุกคนได้สัมผัสกับสิ่งที่ที่ดี ๆ ที่เราคัดสรรมาให้นะคะแล้วก็เอ่อเราเน้นเรื่องความสะดวกสบายนะคะเรื่องการจอดรถเรื่อง การดูแลของพยาบาลของเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะก็ยังไงถ้าเกิดว่าเราพร้อมที่จะดูแลทุกท่านน่ะนะคะก็ถ้าถ้าอยู่ใกล้แถวนี้หรือว่ามีปัญหาเรื่องโรคยากโรคซับซ้อนต่างๆเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะโรงพยาบาลรามคำแหงสองเนี่ยเพิ่งเปิดมาเป็นปีที่สองนะคะแต่ว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยก็ เอ่อได้มาจากโรงพยาบาลรามคำแหงซึ่งเราเปิดมา สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะก็ก็ยังไงอยากให้ทุกคนไว้ใจนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพของเราค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการบริการของโรงพยาบาลรามคำแหงสองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สอง สาม แปด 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 และที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สอง รวมไปถึง Facebook Fanpage ของทางโรงพยาบาลรามคำแหงสองได้เลยนะคะ